สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เนชั่นแจงข้อความ ถ้าพลาดเป็นศพ ไม่ใช่ของเนชั่น เพียงรายงานข่าวรอบด้าน เป็นเพียงข้อมูลส่วนเดียวที่ตัดมาให้ร้ายกัน จากกรณีเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์สื่อค่ายหนึ่ง ที่ถูกโลกออนไลน์กล่าวหาว่านำเสนอข่าวโจมตีผู้ชุมนุม 19 กันยา ทวงอำนาจคืนราษฎร จนเกิดเป็นกระแสแบนสื่อค่ายดังกล่าวไปก่อนหน้านี้ ซึ่งหนึ่งในกรณีที่สื่อดังกล่าว ถูกวิพากษ์วิจารณ์ รวมไปถึงข้อความที่สื่อดังกล่าวเผยแพร่ว่า 19 กันยา อยู่บ้าน เป็นไทย ออกไป เป็นทาส ถ้าพลาด เป็นศพ ล่าสุดเมื่อวันที่ 19 กันยายน เว็บไซต์เนชั่นทีวีเผยแพร่แถลงการชี้แจงระบุว่า ข้อความดังกล่าวไม่ใช่ของเนชั่นทีวี แต่นำมาประกอบการรายงานข่าวการชุมนุม ที่เป็นการนำเสนอในทุกด้าน แถลงการระบุว่าเนชั่นทีวีแจ้งข่าวเผยแพร่ข้อความเตือนม็อบออกไปชุมนุมจะไม่ปลอดภัย ชี้เป็นการนำเสนอแบนเนอร์ข้อความทุกด้านในโซเชียลมีเดีย ทั้งชวนออกไปชุมนุมกันมากๆ และเตือนสติไม่ให้ออกไปร่วมม็อบ แต่กลับมีการตัดทอนข้อความบางส่วนออกมาโจมตี ตามที่มีการแชร์แบนเนอร์ข้อความจากหน้าจอเนชั่นช่วงรายการเนชั่นทันข่าว เมื่อค่ำวันนี้ เวลาออกอากาศประมาณ 19:48 น.ซึ่งมีข้อความทำนองเตือนม็อบไม่ให้ออกจากบ้าน มิฉะนั้นถ้าพลาดจะกลายเป็นศพ คืออยู่บ้านเป็นไทย ออกไปเป็นทาส ถ้าพลาดเป็นศพนั้น จริงๆแล้วแบนเนอร์นี้ไม่ใช่ของเนชั่นทีวี แต่ทางรายการได้นำมาประกอบข่าว การนัดชุมนุมของกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมในวันที่ 19 กันยายน โดยได้มีการนำแบนเนอร์ข้อความจากทั้งฝั่งแกนนำกลุ่มการเมืองที่ชักชวนให้ออกไปชุมนุมกันมากๆ หลายข้อความนำมาเสนอ จากนั้นจึงนำข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่มีการเตือนว่าการออกไปชุมนุมอาจมีอันตรายหรือไม่ปลอดภัยด้วยเช่นกัน ซึ่งถือเป็นการรายงานข่าวความเคลื่อนไหวอย่างรอบด้านตามปกติไม่ใช่การเจาะจงรายงานเฉพาะแบนเนอร์ข้อความที่พยายามห้ามการออกไปชุมนุมเท่านั้น ตามที่มีการพยายามสร้างกระแสโจมตีอยู่ในขณะนี้ โดยข่าวที่แชร์กันอยู่ในขณะนี้เป็นเพียงข้อมูลส่วนเดียวที่ตัดมาให้ร้ายกัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ